สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Mitsubishi Lancer วันนี้วันที่ 2 นะครับ วันที่ 2 กันยา นะครับ 67 อยู่กับ Mitsubishi Lancer ปี 2010 นะฮะ ตัวสุดท้ายเลย Lancer ตัวนี้รถบ้านเอามา turn Space Wagon เอามา turn Space Wagon ที่เต็นท์รถบ้านเลย ภาษีนี่ 68 เลย 68 มีนาปีหน้าเลยนะฮะ Mitsubishi Space Wagon 1.6 นะครับ GLX เบาะหนัง สีเต็ม เบาะหนังสีเต็ม นะครับ สีดำเดิม ดำเดิม แล้วขาย 69,000 บาท ไม่ต้องคิดเยอะนะ พูดราคาเลยดีกว่า เดี๋ยวพูดมาก เดี๋ยวพูดเยอะ 69,000 บาท ราคานี้ เท่าอะไรแล้ว ราคานี้ เสียงดังจริง กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก เกียร์ออโต้ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย 69,000 บาท ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ไม่ต้องมิจฉาชีพนะฮะ ทำคลิปขนาดนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพ ไม่ต้องกลัวของจริง ลูกค้าบางคนมาจากฝั่งธนมาจาก รังสิตมาจากนู่นเฮ้ยจะจริงเหรอ ผ่อนเดือนละ 2,900 ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่คันนี้นะ หมายถึงคันอื่นที่มัน ถูกผ่อนถูกผ่อน 3,000 อะไรอย่างเงี้ย นะฮะเราขายไม่แพง เราขายไม่แพง เราขายถูก เราเน้นไว วันนี้ก็ไปแล้วเบนซ์คันหนึ่ง เบนซ์ไปแล้วฮะสีขาวเบนซ์ไปแล้วนะ เบนซ์สีขาวซื้อสดเลยบอกถูกถูกมาก ต่อ 280,000 ขายเลย 280,000 เท่าราคาเอาติด โอ้ยผมก็ไม่รู้จะว่าไง ไม่มีใครมาลูกค้ามาจากชลบุรีเอาเลย ผมออกค่าโอนให้ด้วย ลูกค้าง่ายไม่เรื่องมาก ไม่ติไม่อะไรเลย ลูกค้าดีนะฮะลูกค้าติก็ออกป้ายแดงนะครับลูกค้าที่รู้ตัวว่า แบบละเอียดมากรอบคอบ กลัวโดนกับระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคันนี้การันตีเลยนะฮะ การันตีเลยว่าการันตีเฉยๆนะฮะว่า รถดี เจ้าของเอามา turn รถบ้านแท้1,000,000%นะฮะ เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่งมากกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายสมัยโกลกลพบุรีไปไหนได้หมดเลย บอกได้คำเดียว อันนี้เครื่องคลิป เครื่องดีมาก เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นโอ้แค่นี้ก็พอแล้ว 69,000 บาทนะครับ กรุณาอย่าต่อนะครับ ผมโอนให้นะครับ อย่าต่อผมโอนให้ โอนให้เบาะหนังนะครับ อันนี้ดีกว่าถ้าไม่ต่อ ก็ทำเบาะให้ เพราะเบาะก็ตามปีนะฮะรถ 2010 ก็รถ10 กว่าปี 14 ปี แล้วบ้านเราร้อน ไมล์ 200,000นะครับ ไมล์ 200,000 ครับ ไม่ได้กอแน่นอนไมล์200,000นะครับ เบาะหนังนะครับ คู่หน้าต้องทำถ้าไม่ต่อผมทำให้ก็ได้นะฮะ ผมทำให้ก็ได้คู่หน้านะครับ อย่าต่อกันเลย ราคานี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะฮะ <coughs> ปี 2010 1.6 GLX เบาะหนังกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเครื่องดีเกียร์ดีขับดีเครื่องล่างดี โอ้ไม่รู้จะดีอะไรดีหมดทุกอย่างเลย69,000 บาท ไม่เงินสดนะฮะไม่ต้องจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องอะไรเลยกำเงินสดมา 69,000 บาท ขับกลับได้เลย นะฮะ ขับกลับได้เลย 69,000 บาท นะครับ 69,000 บาท Mitsubishi Lancer ปี 2010 1.6 GLX หัวฉีด เครื่องหัวฉีดนะครับเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก 69,000 บาทขายสด <coughs> รถดีมาก เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นสีเต็ม นะฮะสีไม่ต้องทำแม้แต่ชิ้นเดียว โอ้69,000 บาทกลัวอยากได้เยอะนะอยากได้ขายอยากขายได้ 80,000 90,000 น่ะ อยากขายแต่กูขายไม่ได้ ก็เอาแค่นี้แล้วกัน กำไรนิดหน่อย นะฮะเพราะว่ารถเทิร์นมา เดี๋ยวขายแพงไปเจ้าของเก่าก็โกรธอีก <coughs> ลูกค้าเทิร์นมานะฮะก็ เราก็ต้องมีเก็บงานอะไรบ้างลูกค้าไม่ใช่ว่าเทิร์นมาปุ๊บก็จะขายราคานั้นผมก็ตายพอดี ค่าโน่นค่านี่ค่าลูกน้องค่านู้นค่านี้ก็เยอะแยะ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับแต่คุณ ตอนนี้คุณได้ยินเสียงผมนี่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับขายจริง 69,000 บาทเงินสดกำเงินสดมานะครับ 69,000 บาทขายให้เลยนะฮะ ขายให้เลยนะครับ ก็ยังไงก็